นะฮะเรามาตัดหน้า ก่อนวันวาเลนไทน์2วันนะฮะ
ครับผม
12 กุมภาพันธ์นะครับใครที่อยากจะมีโปรแกรมดีๆก็อย่าลืมเข้าไป
อืม
search ตามเว็บไซต์ที่เขามี guideline แล้วกัน
ครับผม
อาจจะเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
หรือว่าเป็นร้านอาหารนะฮะแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้อย่ามองข้ามคนที่รักคุณที่สุด
ครับ
อย่างคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะฮะเบรกนี้เราพูดถึงเรื่องของรอยสักดีกว่า อย่างเนเนี่ยเรียกว่าสักมาทั้งตัวละ
ครับ
เหลือแค่บริเวณหน้าผากกับแก้ม
ครับ
มีโอกาสในอนาคตต่อไปไหมที่จะสัก คิดได้ไหม
เอ อคงจะไม่
ไม่เนาะ ลกไป
ถ้ามีก็ไม่เยอะ
แล้วพี่เก่งลายพรางมีโอกาสไหม
มีโอกาสแต่คงจะไม่มีที่ให้เขาสัก
มันเต็มหมดแล้วทุกพื้นที่
พี่เก่งคงจะมีความรู้สึกแบบเดียวกับผมคืออยากจะถลกหนังตัวเองออกทั้งตัวภาพ ไม่ใช่เพื่อจะไม่ให้มีรอยสักนะเพื่อที่จะสักใหม่ เมื่อไหร่อ่ะอยากเห็นอ่ะแบบ
มันลบได้ไหมลบได้แต่ว่าไม่ร้อย
คืออยากเห็นโลกอนาคต คือถ้ามันมีจริงๆในวันข้างหน้าใครที่สามารถผลิตอะไรก็แล้วแต่ที่แม่งลบออกไปได้น่ะ
ไม่มันพูดถึงมัน
พี่ช่วยผลิตให้มันไวกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม
ไม่คือปกติมันลบได้ไหมลบได้ไม่ใช่เหรอ
มันลบได้แต่พี่เชื่อไหมถ้าพี่มีสัก100 ล้านพี่ยังลบตัวผมไม่หมดเลย
โอ้ยแล้วถ้ามี 100 ล้าน
แผลแค่เนี้ยนิดเดียวเนี่ย
ถ้ามี 100 ล้านพี่คงไม่ลบอ่ะเอาไปใช้เอาไปเที่ยวดีกว่า
นิดเดียวนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวเนี่ยแม่งลบ5,000 10,000หรือบางทีลบรอบเดียวไม่ออกสองรอบไม่ออก
พี่ไม่ลบหรอกพี่เอาไปเที่ยว100 ล้านอ่ะ
แต่เห็นที่ฝรั่งเขาทำดีนะเขายิงไปไปเป็นเหมือนเลเซอร์ยิงแต่ก็กลัวหนังจะสักใหม่แล้วไม่สวยไง
มีเอฟเฟกต์ ครับนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามีเรื่องราวของรอยสักนะฮะตอนแรกทีมงานเตรียมมาทั้งหมด
ครับ
2,418 รูปนะครับแต่ว่าเนื่องจากเวลาเราน้อยนะฮะเราหยิบมาแค่2รูปนะครับผม
ครับผม ครับ
มากกว่านั้นว่ะนะฮะไปดูรอยสักแย่ๆกันนะฮะ
อืม
โอ้โหนี่ก็เกินไปว่ะ
อันนี้สักเป็นหน้ากากเหรอ
อันนี้ก็น่ากลัวนึกถึงนั่นไง Silence of the Lamb หรือว่า Hannibal นะครับที่แอนโทนีฮอปกิน ที่เขาต้องโดนแบบว่าเครื่อง อะไรนะ
ผมจะบอกให้ที่ผมเคยเห็นมาคนที่สักเท่
ปอกข้อปาก
คนที่สักเท่ที่สุดนะซอมบี้บอยอ่ะ ที่สักเป็นแบบที่เขาเป็นนายแบบเลยสักเป็นหัวสมองโขง
อ๋อ โคตรเท่นะ
เท่มากอ่ะ
อันต่อไปอันนี้สักน่าจะเกี่ยวกับแวมไพร์โอ้ยทำไมไร
มันไม่ใช่แย่หรอกมันจุดมันคือ
อะไรวะ นี่
สัดส่วนนี่ขาใช่ไหม
ขาเหรอ ขาที่แฮนดิวเนี่ย ขาอ้วน
ขาใช่ไหมคุณนึกว่าแผ่นหลัง
ก็คงเป็นสาวกของนี่แหละแวมไพร์ Twilight อะไรวะเนี่ย
อืม
My Space A Place for Friends นะฮะ
เพื่อนผมสักนี่เลย
อะไร
นี่ตรงนี้เลย welcome แล้วเอาลูกศรชี้
<laughs> เป็นทุเรศนะฮะอันนี้โอ้
เฮ้ยนินจาเต่าว่านี่
อันนี้
มึง คิดขว
ไม่ไหวนะ
ไม่
อันนี้เหมือนอะไรไม่ไหวอะนินจาเต่า
ไม่คิดถึงตอนมึงแก่เลยจริงจะต่ออยู่หน้าเลย
เทอร์เทิลนินจา ไม่ไหวนะอายเขาว่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ป่ะเนี่ยหรือ
อันนี้ทำงานราชการได้ไหมเนี่ย ได้ไหม
หัวเราะซะดังเลยนะ <laughs> หูว่า
<laughs> หูจะแตกเนี่ยนะฮะทำงานราชการนี่โดนไล่ออกแล้วเนี่ยไม่ได้ทำหรอกอ่ะภาพต่อไปครับ อะไรของมันวะเนี่ย นี่ตรงไหนตรงหน้าท้องเหรอ มันเป็นนกแต๋วแดกอะ
อันนี้เร็วจริง
นกกับอะไรอะ
เส้นเส้นเส้น
นกกับงูเหรอ
เปล่านกก็จินกแล้วก็มีป้ายคำว่า love เข้าใจป่ะ
อ๋อนกจิบริบบิ้นเป็นคำว่า
เออ
love โอ้ตอแหลมากเล้ยภาพต่อไปฮะภาพต่อไป
โอ ย
โอ้ย
โอ้นี่ไงคิ้วมึงยิ่งกับกูอีก <laughs> พอกันเลยเนี่ยมึงใคร โอ้โห
<laughs> เป็นรูปหมา
สักคนเดียวกูเนี่ยนี่คิ้วดูคิ้วดิดูรูปคิ้วเนี่ยสองคนอ่ะ
โอ้นี่ดุเดือดมากเลยอ่ะ มันดุเดือดไปว่ะน่ากลัวไปอ่ะน่ากลัวมากคนล่างน่ากลัวอ่ะต่อไปครับ อะไรของมันแล้วเนี่ย
อ๋อจะสัก ภาพเหมือนโอ้นี่สักภาพเหมือนมีอยู่รูปหนึ่งที่สักรูปหน้าลูกตัวเองอ่ะ
in love เออ
แม่งสักออกมาอย่างกับตุ๊กตาผีเป็นผมนะผมจะเบิ้ลหัวช่างสักเลย
เออน่ากลัวอ่ะต่อไปฮะ โอ้ย
แม่ อันนี้สวย สวยนะอันนี้ถือว่าสวยอันนี้ไม่ได้ทุเรศนะ
ไม่อันนี้ตรงไหนอะตรงไหน
สะดือ
สะดือเหรอโอ้โห ดู
นี่ถือว่าสวยนะการให้งเงาอะไรสวยมากนะ
มันดูสกปรก
นี่คือสวยมากแต่คือมันค่อนข้างจะอุบาทไปนิดนึง
มันส่อเสียดถึงบางอย่างของร่างกาย
ใช่อ่ะน่าเล่นอะไรล่ะเห็นว่าไปกดอะไรเข้า
อะไรเนี่ย อะไรไม่เล่นปิด เฮ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะปิดเสียงอ่ะต่อไป
นี่สักนี่ภาพเหมือนนี่ทางภาพเหมือน
อันนี้ภาพเหมือน
ก็ไม่
โอ้ยน่ากลัวอ่ะต่อไปครับ
ก็
เหมือนตัว QP อ่ะ
<laughs> มึงคิดได้ไงวะ
ตรงไหนตรงแขนเหรอ
บ้านเรานี่ข้างใน
แขนบ้านอะไรขนเยอะขนาดนี้
ข้างในเนี่ยเขาจะฮิตสักนี่
รักอะไรอ่ะ
ปากงู
อ๋อ
ปากงูเวลายกจากรักแร้เนี่ยจะ <coughs> เหมือนปากงูอ้าวะ เท่มาก
ภาพต่อไปฮะลายสักต่อไป แมคโดนัลล์ โอ้ย อันนี้ไม่ผ่าน
โอ้โห
โอ้ย กูอยากเอาไอ้ม้าเข้าฮอตกระแทกหน้าไปทีนึงอ่ะ
กูอยากถามว่ามึงคิดอะไรอยู่
ลูก
มึงคิดรอยสักไม่ได้นะใช่ไหมเนี่ยมึงสักแบบเนี้ย
แล้วใครจะคบวะเนี่ย
สู้สักเป็นพวกลายโรมันลายอะไรแบบลายชนเผ่าเนี่ยมัน
โอ้ยแต่
ไหนๆก็เจ็บแล้วอะ
ลายแบบฮอตเลยต่อไปฮะ
อะไรวะ
อะไรเนี่ย K K อะไรไม่รู้
K Y L
KYLO เหรอ
O
คงเป็นตัวย่อ ของสังกัดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ล้อมด้วยรูปไฟ
นี่ <laughs> ที่บอก นี่ไงที่บอก
คืออะไรอ่ะ
นี่ รูปเด็กสักรูปลูกอะเห็นไหม แล้วดูมันสักให้ดิ ก็เป็นลูกถ้าสมมติว่าวันหนึ่งบ้านเกิดมีปัญหาไม่ใช่สมมติวันหนึ่งบ้านเกิดมีปัญหาอะไรรูปลูกอะหายไปหมดทั้งบ้านแล้วลูกโตมาลูกถามว่าพ่อถามจริงตอนเด็กหนูหน้าตาแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่คือสัก นี่ลูกขนลูกเมาคีวะเนี่ยเหมือนเมาคีลูกหมาป่า
มีน่าเกลียดกว่านี้อีกมีตัวนี้มา
ต่อไปขอดูหน่อย
ก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ช่างที่สักนี้มันสักได้ไง้
โอ ยอันนี้เป็นเนย
โอ้สวยมาก สวยสวยสวยนี่ เคยเห็นฝรั่งที่สักเป็นรูปโชกอะโชกรถอะสักตรงเนี้ยเป็นงานไกเกอร์งานแบบงานแหวกเนื้อโอ้โหสวยมากๆเหมือนมากเหมือนโชกเข้าไปอยู่ในขาเลย
ต่อ ไปหมดยัง โอ้ยนี่ไอตัวอะไรนะแพ็กแมน
เคยเล่น
ไม่เข้าท่าเลยอ่ะ อะไรอ่ะ สะดือเหรอ
ลิงกับนิ้วที่
มันอะไรนี่ประเภทขบขันนะเนี่ยไอ้พวกลายสักคนเนี้ยต่อไปฮะหมดยังฮะ Monster อันนี้เฉยๆ Monster เฉยๆ
ใครวะน่ะ
โอ้ยมันสักรูปคนแก่ทั้งนั้นใส่บิกินี่ทั้งนั้น อ่ะต่อไปฮะ อะไรเพีย
คนไทยเราก็มีสมัยก่อนที่ชอบแบบว่าเห็นนะสักไม่ใช่ไม่เสือมีเสือกระโหลกกะลาด้วย
เป็นเสือกะโหลกกะลา ไม่ใช่เสือที่เสือกะโหลกกะลามาก
แล้วก็รูปผู้หญิงใส่เสื้อผ้าใส่แบบว่าอะไรสมัยก่อนเคยมีใส่รุ่นเก่าๆสักกันอยู่
มันไม่สมศักดิ์ศรีเสือเนอะว่านี่แบบเหมือนเสือ แบบ ถ้าเป็นเทียบแบบเสือตำบลอะ เสือแบบนอกดิวิชั่นอะ พวกบอลลีกอะนอกดิวิชั่นอะ
นี่อะไรเนี่ย
จิ้งเหลนเหรอ โอ้เนื้อสามีมงกุฎโอ้ยทุเรศชิบหายชิเป๋งขอไปครับชิเป๋งอ่ะครับผมนะครับ อะไรวะเนี่ย
หน้าคน
ไม่เข้าพวกเลยทีเดียวต่อไปฮะ เหมือนหมา เหลือขอ อันนี้ดูดี อันนี้ไม่น่าเกลียดอันนี้ออดูโอเค เพีย
ดูหนักอะไรกับมึงดิ
เพื่อ สักให้เขาด่าวะเนี่ย อันนี้ดูอันนี้โอเคไม่เลวร้าย Google
ไอ้ช่างสักก็เลวนะไม่คิดจะบอกลูกค้าหรอว่า น้องครับคิดดีแล้วเหรอน้องเมาหรือเปล่าถ้าน้องเมาน้องตั้งสติก่อน
อันนี้สักเป็นใบเสร็จ
บิน
บินนะฮะ
แมคโดนัล โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะแมงมุมเหรอ
แมงมุมครับแมงมุมสามมิติ
แมงมุมก่อนหน้า โอ้เห็นแล้ว โอ้
น่ารักอันนี้น่ารักดี
อันนี้แบบไม่สมศักดิ์ศรีเลยสักทั้งทีอะไรก็ไม่รู้
ถ้าสมมติว่าจะมีเรื่องกันแล้วจะต่อยกันตัวตัวมาเข้ามาขอเสื้อเปล่า
<laughs> น่ารัก อ่ะหมดยัง
ไม่ต่อยมันแล้วขอเรียกหัวนมทีได้ไหมโหอันนี้คู่รักไง
เป็นคู่รัก
คู่รักโอเคอันนี้โอเค
โอ้ อ่ะหมดยัง อะไรวะ at home กับเชลลี่
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง
ฮะ ออนไลน์แก๊ส อ่ะต่อไปครับ อันนี้เป็นคล้ายๆกับ ตั๋วเครื่องบินอ๋อโอเค
ไอ้พวกใบเสร็จเงี้ยสู้เพื่อนผมไม่ได้เลย
อันนี้ดูดีนะ
อันนี้เลยสู้เพื่อนผมไม่ได้เพื่อนผมสักมานี่ผมเห็นเต็มเลย
ทำไม อะไร
29 มกราปี41ถึง
เมียใช่ไหม
ถึงธันวาปี47แล้วก็ มกราปี
อันนี้คือเวลาอะไร
48สักมันก็สักยาวอยู่แบบเต็มเลยนะตรงนี้ผมก็ถามว่าอันนี้มันคืออะไรวะ
มันบอกถึงอะไร เออ
อ๋อ รอบต่อรอบที่กูติดคุกไง
ไม่เห็น
นั่งอ่าน หุยรอบนี้มึงออกไป3 วันเหรอเนี่ย มึงออกไป3 วันมึงเข้ามาใหม่เลยสมัยก่อนสักกันจริงๆอ๋อไม่ใช่ขึ้นเอาตรงนี้ประมาณ10
เต็มตัวเลยเต็มตัวเลย
กว่าที่เพราะมันติดคุก10 กว่ารอบแล้ว
จะภูมิใจทำไมวะเนี่ยนะอ่ะต่อไปฮะ โอ้
โอ
ย้
ยมึงก็ช่างคิดนะ
โอ้ยเพลียเพลียจริงบอกแล้วเพลีย insert coin in short ไม่ใช่มาจีน
แปลว่าอะไร
ให้หยอดเหรียญ
อ๋อ
อ่ะหมดแล้ว นะฮะก็เรียกว่าอันนี้คือเป็นรอยสักที่แย่ๆแต่บางอันก็ยังถือว่าไม่เลวร้ายจนเกินไป
มันก็ดีมันก็ดี
นะฮะ มีคิดอุตริไหมว่าจะสักแบบ ภาพแปลก
แค่นี้ก็เละพอแล้วพี่ แค่นี้ก็โดนมาแบบตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรก็มั่งก็ไม่รู้ซีดมันก็ซีดหมดอ่ะเนี่ยซีดหมดแล้ว
ๆมันจะซีดไหม มันจะซีดลงไหม พอซีดปุ๊บเราจะไปใส่ความเข้มอีกไหม
ก็ต้องใส่
อ๋อต้องใส่ไปเรื่อยๆ
เข้มอีก ใช่
เพื่อความเข้มข้นของชีวิต ดีเหลือเกิน
บางทีก็ถามตัวเองว่าบางทีเวลาเข็มโดนตัวเรียกเพื่อนมาสักให้
นะฮะ
กูอะไรของกูเนี่ยอยู่ดีๆไม่ดีเหรอวะเนี่ยมัน
เจ็บตัว
เจ็บอีกแล้วบางทีเพื่อนนอนสักกันมาแล้วเพื่อนบอก ให้กูเพื่ออะไรกูทำเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อ แต่มันถอยหลังไม่ได้ใช่ไหม มันถอยหลังไม่ได้แล้วไงต้องเดินหน้าต่อไป
อย่างตอนอันนี้ตอนขอพูดตอนข้างในตอนอยู่ข้างในตอนแอบสักกันเนี่ยแอบสักกันเนี่ยเพื่อนสักอยู่แล้วก็
ไม่ผู้คุมไม่ว่าเหรอสักได้เหรอ
แอบดิ เราต้องแอบแล้วก็มันมีเหลี่ยมแอบเราก็อยากให้เห็นสิ
อ๋อ แล้วเขาก็ถามอ่ะ
ก็มีให้โหมันก็ต้องมีเหลี่ยมหลบกันบ้างมีเหลี่ยมอะไรกันบ้าง
อ่า
มันก็จะมีช่วงที่แบบว่าต้องไปบิดน้ำที่กับผ้าที่เอาไว้เช็ดอะไรเงี้ยใช่ป่ะเพื่อนลุกไปปุ๊บ
อ่า
เราแกล้งพอเพื่อนลุกไปเราทนไม่ไหวแล้วหยิบเข็มขึ้นมา ปล่อยเข็มลงพื้นปุ๊บเอ้า เอาไอ้วอนทำเข็มหลุดมือว่ะเพื่อนเข็มทู่แล้วสักไม่ได้แล้ววอนบอกแป๊บนึงเน่แม่งไปเปิดหมอนมากูมีสำรอง อ๋อแม่งมีเข็มสำรองแล้วแหละหักด้ามเข็มหน้านี้ต่อหน้าเลยอุ้ยกูไม่ไหวแล้วโอ้มึง
นะอ่ะก็คิดดีๆนะสำหรับคนที่อยากจะสักนะคิดดีๆว่ามันคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าบางอย่างอ่ะมันจะติดตัวเราไปต่อชีวิต
ครับ
ต่อให้คุณจะไปลบลายสักก็ตามแต่อย่างน้อยมันอาจจะมีลายที่มันแบบยังเหลือค้างๆอยู่นะฮะ
บางทีมันพูดยากมันเป็นความชอบ
อ่ะความยากตัว
บางทีมันก็พูดยากนะ
พูดยากนะฮะอ่ะพักดีกว่าหลังเบรกจะเป็น เรื่องราวของการช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็ใครอยากจะส่งข้อความมาทักทายกันก็เหมือนเดิมครับ464220พักสักครู่ครับ